ประเมินการทำงานของกรมป่าไม้ว่าเป็นยังไง กรมป่าไม้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลวลงครับ
100 กว่าปีที่กรมป่าไม้ทำงานมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าล้มเหลวไม่สามารถรักษาป่าไว้ได้นะครับจะด้วยเหตุผลใดก็ช่างนะครับถึงวันนี้มันถึงเวลาที่ต้องกรมป่าไม้นะครับ ต้องลดอำนาจตัวเองลงก็ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากร
แล้วเดี๋ยวนี้ดูท่าทางดีขึ้นบ้างไหมกรมป่าไม้เนี่ย
ถ้าจะดูในพื้นที่นี่นะครับ ผมคิดว่าเหมือนเดิมนะครับ
ในพื้นที่เหมือนเดิม
ในระดับเจ้าหน้าที่ก็ยังขัดขวางการเข้าไปดูแลป่าของชาวบ้านในระดับนโยบายนี่นะครับ ก็ยังเห็นว่ายังไม่ให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
ดูจากร่างพรบป่าชุมชนนี่นะครับ
ครับ
ท่านจะอ้างเหตุผลยังไงก็ช่างนะครับแต่ว่าท่านก็ยังไม่ให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วม
ครับคุณศยามลครับ
สิ่งที่ค้นพบก็คือว่าการตั้งส่วนป่าชุมชนเนี่ยนับว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นของกรมป่าไม้ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องป่าชุมชนแล้วก็พบเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่ทำในส่วนของป่าชุมชนเนี่ย ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็มีมิติทางสังคมแต่ที่เราเจอปัญหาคือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในส่วนของการรักษาพวกเขตพื้นที่อนุรักษ์ที่เป็นปัญหาซึ่งเราก็เข้าใจได้ว่าเขาต้องปฏิบัติตามกฎหมายทั้งนี้ก็ต้องมีนโยบายในการเปิด อนุญาตในเรื่องแบบนี้นะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราคิดว่าอาจจะต้องเป็นประเด็นที่สำคัญมากในการปฏิบัติการแม้ว่าจะมีป่าชุมชนเกิดขึ้นก็คือ ความรู้ในการจัดการป่าเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรู้ในการปลูกป่าความรู้ในการทำไม้หรือความรู้ในการใช้ประโยชน์จากป่าหรือความรู้ในการรักษาหรือการกันไฟป่าเนี่ยเราค้นพบว่าความรู้ของนักวนศาสตร์เนี่ย ตรงกันข้ามกับความรู้ของชาวบ้านแล้วตรงนี้เองที่เป็นอุปสรรคปัญหาทำให้เวลาเราพูดเรื่องการจัดการทรัพยากรร่วมกันเนี่ยเกิดข้อถกเถียงระหว่างนักป่าไม้กับชาวบ้านเราจะทำอย่างไรนะคะที่
แล้วนัก
อยากจะฝากทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่า เรื่องของทรัพยากรเนี่ยไม่มีใครรู้เท่ากับคนที่อยู่กับทรัพยากรงั้นเราต้องเคารพความรู้ของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบว่าความรู้ของชาวบ้านเนี่ยบางอย่างปรับตัวไม่ทันในพัฒนาการของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอย่างเช่นชาวเขาเนี่ยนะคะแม้ว่าเขาจะปลูกกระหล่ำเนี่ยมงเนี่ยเขาต้องการการสนับสนุนที่ไม่ได้มีเบื้องหลังของผลประโยชน์ตรงนี้แหละที่รัฐจะต้องช่วยสนับสนุนในความรู้เรื่องการจัดการทรัพยากรของเขา
ครับอาจารย์มองกรมป่าไม้อย่างไร
การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยพบว่าก็มีระดับท้องถิ่นจริงๆนะครับเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าเริ่มเข้าใจบทบาทของชุมชนกับการมีส่วนร่วมดับไฟป่า เจ้าหน้าที่ป้องกันรักษาป่าบางคนนะครับที่เคยจับปืนเนี่ยเริ่มเข้าใจนะครับ ในความคิดนี้เนี่ยผมคิดว่าในระดับสากลเนี่ยระดับ นโยบายสูงสุดของประเทศมองการมีส่วนร่วมของประชาชนนี่ชัดแล้วก็เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญของชาติชาวบ้านเนี่ยก็มองไปสู่ความร่วมมือความพหุภาคีแต่ระดับกลางๆเนี่ยไม่เข้าใจ นะครับแล้วก็ผมคิดว่า ยากที่สุดนะครับที่คิดว่าจะฝากท่านอธิบดีเพราะว่าผมก็เชื่อในท่านนะครับเพราะว่าท่านสามารถทำให้เกิดได้ก็คือการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของสถาบันยากนะครับ
โอ้โหแต่ยากนะครับ
ยากครับยากมาก
ผมเคยเข้าไปในกรมป่าไม้ก็รู้ว่ายากแน่
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอธิบดีผมคิดว่าท่าน น่าจะกระทำได้นะครับเพราะผมเชื่ออะไรบางอย่างท่านปลอดทุกอย่างหรอก ผมเชื่อนะครับ
ครับครับครับ
นะครับว่า
ปลอดทุกอย่างนะครับครับ
ครับ ท่านจะฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างได้
อธิบดีครับ
ครับ
จะประเมินการทำงานของ กรมป่าไม้เองว่าอย่างไร
ผมอยู่ กรมป่าไม้มา2 ปีนะครับ ใน2 ปีที่ผ่านมาผมก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นนะในทัศนะผม นะครับ เอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับซึ่งความจริงก็ไม่ใช่ความสามารถของเราคนเดียวนะครับ อย่างเช่นโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะโดนไฟไหม้ป่าปี 7.5 ล้านไร่ ปีที่แล้วไหม้ 2.5 ล้านไร่นะครับเราก็รักษาป่าจากไฟได้นะครับถึง 5 ล้านไร่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้แปลว่าไฟป่าเนี่ยมันจะเป็นภัยซะทุกอย่าง ถูกต้องไหมฮะไฟบางครั้งนะครับมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ถึงกับรังเกียจไฟไป 100% นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งการรักษาป่านะครับเดี๋ยวนี้ผมค่อนข้างมั่นใจที่จะพูดได้ว่าอิทธิพลในการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่านะฮะอย่างฮึกเหิมไม่มีครับทำไม่ได้ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยทำได้ นะครับนี่เป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับหรือแม้กระทั่งพรบ ป่าชุมชนฉบับนี้นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของกรมป่าไม้นะครับในการที่กรมป่าไม้เองเริ่มเห็นความจำเป็นที่ราษฎรจะต้องมาร่วมเริ่มมีความเชื่อนะครับว่าประชาชนนั้นน่ะมีความตั้งใจจริงที่จะรักษาทรัพยากรของเขาไว้นะครับทั้งช่วยดูแลแล้วก็ใช้นะครับมีความยืดหยุ่นในเรื่องของ กฎระเบียบขึ้นเยอะแยะนะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยกรณีที่ เกาะเสม็ดนะครับในกรณีที่ดอยสุเทพอันนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า
แล้วเห็นอย่างไรที่ท่านผู้มีเกียรติตรงนี้ก็พูดถึงกรมป่าไม้ว่าน่าจะมองอย่างนั้นอย่างนี้หลายคนมองว่ากรมป่าไม้น่าจะเดินต่อในทิศทางในอนาคตอย่างนั้นอย่างนี้ที่พูดกัน
ก็ขอบคุณฮะขอบคุณในคำแนะนำทุกอย่างผมพยายามจำนะฮะจดบ้างไม่จดบ้างนะฮะ ก็ เป็นความปรารถนาดีสิ่งหนึ่งซึ่งผมเห็นการเปลี่ยนแปลงในประเทศนะครับก็คือว่า จิตสำนึกในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรเนี่ยเกิดขึ้นมากสำหรับคนไทยนี่ชัดเจนนะฮะ ข้อ2จิตสำนึกในเรื่องของประชาธิปไตยอยากจะมีส่วนร่วมทำโน่นทำนี่อันนี้ก็ชัดเจนแต่ว่าในเรื่องหลังเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าส่วนใหญ่คงเป็นอย่างนี้แต่มีส่วนน้อยนะต้องย้ำนะครับที่ไปพัวพันกับเรื่องของการเมืองนะฮะเรื่องของผลประโยชน์เพราะนั้นบางทีก็เลยทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยเขวไปนี่พอส่วนใหญ่เขวไปเนี่ยบางทีส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เขวไอ้คนที่ทำด้วยแม้แต่ตัวผมเองก็ชักไม่แน่ใจนะเพราะแยกแยะไม่ออกนะครับว่าไอ้ตอนไหนเนี่ยมันเอาจริงนะตอนไหนเพื่อจะเอาอะไรกันแน่
ครับ ตอนนี้ท่านดีแยกแยะออกหรือยังว่าไอ้นกเป็ดน้ำเนี่ย มันขึ้นอยู่กับกฎหมายประมงหรือป่าไม้กันแน่
คือใน
เพราะว่าสมัยก่อนอยู่ประมงเนี่ยก็บอกว่ามันนกเป็ดน้ำเนี่ยมันเป็นสัตว์น้ำอ่ะแต่พอเวลาเขาจะไปจับมันบินขึ้นบอกว่าอ้าวนั่นเป็นสัตว์ป่าเข้าอยู่กรมป่าไม้
คือใน
ตอนนี้เลยมาอยู่กรมป่าไม้เลย
พูดเล่นๆนะครับในคำจำกัดความของการเป็นสัตว์น้ำเนี่ยหมายถึงสัตว์นะที่มีช่วงชีวิตหนึ่งในน้ำช่วงชีวิตก็แปลว่าเกิดนะฮะหรือผสมพันธุ์แต่ว่าถ้าโฉบเฉี่ยวนะครับมากินหรือมาว่ายน้ำเล่นนะครับอย่างนั้นไม่ถือว่าเป็นสัตว์น้ำเพราะนั้นในกรณีนกเป็ดน้ำเนี่ยนะครับเขาไม่มีวิถีชีวิตในน้ำเพียงแต่ว่าเขาบินผ่านมาแล้วต้องลงน้ำเท่านั้นเองเพราะนั้นอันนี้เป็นสัตว์ป่า
อ๋อนี่พูดจากมุมมองของอธิบดีกรมป่าไม้เลยต้องบอกว่ามันเป็นสัตว์ป่า
อ๋อไม่ อันนี้ผมพูดมาแต่ต้นนะฮะตั้งแต่ตอนจระเข้มาแล้วพอตอนที่กรมป่าไม้กับกรมประมงมีปัญหาเรื่องจระเข้นะครับแล้วผลสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาอยู่กรมประมงนะเพราะว่า
อ๋อ ว่าสัตว์ป่าหรือสัตว์
จระเข้เนี่ยมี ช่วงชีวิตช่วงหนึ่งอยู่ในน้ำอย่างแน่นอนแต่ว่าที่จริงแล้วผมเรียนคุณผ่องตอนนั้นว่าคุณผ่องถ้าคุณผ่องไม่ให้จระเข้กรมประมงดูแล คุณผ่องจะต้องเอาเหี้ยไปดูด้วยเอาไหมล่ะ เพราะว่าบังเอิญเหี้ยกับจระเข้มันเหมือนกันคุณผ่องบอกว่าไม่ดูดีกว่า
อ๋อ ตกลงตอนนี้เฮียก็เลยอยู่กับกรมประมงไป
เออ
ครับท่านผู้มีเกียรติครับผมต้องวันนี้ผมได้เรียนรู้เยอะนะครับต้องขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้ง4โลกกับผมครับขอบพระคุณครับ